และทำให้สถานการณ์ต่างๆในบ้านเมืองยิ่งเลวร้ายลงทุกวัน แม้กระทั่งคนที่ไม่ค่อยออกความคิดเห็นให้กับการบ้านการเมืองยังทนไม่ได้ ยังต้องออกมาเตือนรัฐบาลถึงพฤติกรรมการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีสู่สายตาชาวโลกได้ไม่เว้นแต่ละวัน หรือประชาชนต้องทำใจว่า รัฐบาลชุดนี้ เก่งกู้ อุดอู้ในกรมทหาร บริบาลการโกง ตีโค้งตอบคำถาม จัดชายสามเจรจา ขันอาสายืดเยื้อ เอื้อเฟื้อกับอำมาตย์หมายพิฆาตคนเสื้อแดง จ้องแถลงพรก.
ก็ในเรื่องของ ที่ ท่าน ทางรัฐบาลได้ ส่งทหารนะพร้อมทั้งเครื่องกีดขวางทั้งหลายมาปิดสภา คืออาจจะเป็นเจตนาดีนะฮะของรัฐบาลที่มองว่าการชุมนุมประท้วงนี่อาจจะ มาปิดล้อม นะฮะท่านอาจจะมองในแง่ ของความมั่นคงความปลอดภัย แต่ท่านลืมไปนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีสามอำนาจ นะครับที่ต่างกันก็คือว่า ฝ่ายรัฐบาลก็เป็นอำนาจบริหาร นะครับของสภาก็เป็นอำนาจนิติบัญญัติ แล้วก็มีฝ่ายตุลาการนะทั้งสามอำนาจเนี่ยเป็นอำนาจที่อิสระแก่กัน นั้นการที่รัฐบาลจะทำการอะไรก็ตามถึงแม้ว่ากฎหมายจะให้อำนาจ แต่ประเด็นก็คือว่าอำนาจของท่านเนี่ยถามว่ามันสามารถที่จะมาครอบอำนาจของนิติบัญญัติได้ไหมผมว่าตรงนี้ไม่ น่าจะเกิดขึ้นได้ นะครับคือถ้าจะ ดำเนินการ มันควรจะต้องดำเนินการในสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่าถ้าสภาท่านประธานเห็นว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยในสภาท่านอาจจะขอให้ทางรัฐบาลนะบอกโอเคนะก็กังวลว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยขอให้รัฐบาลมาคุ้มครองสภาหน่อย นะครับหรือว่าสองถ้ารัฐบาลบอกว่าโอเคสงสัยสภาจะไม่ปลอดภัย นะครับก็ประสานติดต่อมาที่ทางสภาถึงประธานบอกว่าโอเครัฐบาลตอนนี้ได้ข่าวมานะว่า สภาจะไม่ปลอดภัย ฉะนั้นก็ ถ้าสภาเห็นด้วยนะสภาก็ยินดีที่จะให้รัฐบาลมาให้ความคุ้มครองถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่นี่ไม่ใช่อยู่ๆก็ประกาศมาแล้วก็ใช้อำนาจประกาศโดยพลการเนี่ยนะคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเป็นทำ อยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ท่านลืมไปว่าจริงแล้ว กรอบของกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถจะไปครอบนะครับกรอบของรัฐธรรมนูญของคืออำนาจประชาธิปไตยได้นะครับซึ่งมี3ฝ่ายนะตรงนี้เนี่ยนะคิดว่าเป็นความที่ ผิดรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นความไม่เหมาะสมนะครับที่รัฐบาลเองก็มาจากฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัตินะครับวันหนึ่งท่านกลับมานะเป็นสส ถามว่าสิ่งนี้ท่านจะรู้สึกอย่างไรว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะรัฐบาลส่ง ทหารส่งรถถังส่งอะไรต่างๆเครื่องกีดขวางเนี่ยมาล้อมสภานะปิดไปหมด นะอันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะในการออกประกาศเนี่ยครอบคลุมถึงสำนักพระราชวัง นะครับ ครอบคลุมถึงพระที่นั่งต่างๆนะอันนี้หนักยิ่งกว่าสภาอีกนะครับเพราะว่าเรารู้ในมาตรา3เนี่ยรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดนะครับว่า แล้วมาตรา8โทษนะมาตรา8รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดว่า นะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะทรงเป็นพระประมุขอยู่สูงสุดนะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ นะการที่รัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจนะครับในการออกประกาศ นะฮะไปละเมิดพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะผมว่าเป็นความที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะแล้วก็ผิด นะครับผิดกฎหมายทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายอาญา นะครับในกรณีเป็นพระบรมราชานุภาพ นะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมไม่เห็นฝ่ายรัฐบาล นะเดินออกมาบอก นะครับว่าโอเคสิ่งที่ได้ทำเนี่ยนะครับเป็นความผิดนะเป็นการล่วงละเมิดพระราชอำนาจ ล่วงละเมิด พระบรมราชานุภาพนะครับผมว่านี่คือสิ่งที่น่าห่วง นะครับก็กำลังดูให้ พรรคพวกที่เป็นนักกฎหมายนะช่วยดูนิดหนึ่งว่าจะทำอย่างไรนะก็น่าจะได้มีการเรียกร้องกันว่าสิ่งเหล่านี้ นะรัฐบาลเนี่ยรู้แก่อำนาจหรือเปล่านะครับกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าในขณะที่ตัวเองบอกว่านะมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแต่สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยนะครับในมุมมองหนึ่งอาจจะบอกว่าเป็นการคุ้มครองนะแต่อีกมุมมองหนึ่งมันไม่ใช่ นะฮะถ้าเป็นการมุมมอง ในสิ่งที่เป็นการทำให้ ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทอย่างนี้เนี่ย นะครับ ไม่ถูกต้องสมมติว่าวันเกิดมี หมายที่จะต้องเสด็จไปไหนเนี่ยนะฮะ ถามว่าเราจะทำอย่างไรในเมื่อรัฐบาลก็ใช้อำนาจของตัวเองไปปิดกั้นการจราจรทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่อยากจะเรียนว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยอาจจะคิดในมุมมองในตัวเองว่าเป็นความเหมาะสมนะครับแต่จริงๆแล้วไม่เหมาะสมมีปัญหาเกิดขึ้นทั้งสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนที่สองเกิดขึ้น กับรัฐสภาครับ
จะถามอาจารย์เรื่องการวิเคราะห์เกี่ยวกับการยุบสภาและสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะอาจารย์
ก็คือเรื่องยุบสภาหรือไม่เนี่ยนะผมว่ามันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ถ้าถามความเห็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วรัฐบาลควรจะยุบสภามานานไม่ใช่วันนี้นะฮะในสภาพจังหวะที่รัฐบาลขึ้นมาเนี่ยพอตั้งหลักได้ นะดำเนินการ จัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะเร่ง ทำในก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะก็คือว่าคืนอำนาจให้ประชาชนนะครับเพื่อจะได้กลับมาตั้งหลักกันใหม่แต่รัฐบาลก็ปล่อยให้ล่วงเลยเวลามาแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือมีเสียงในสภาหนุนนะครับที่เป็นเสียงข้างมากฉะนั้นจะทำอะไรก็ไม่มีทางล้มได้อันที่สองก็คือว่า มีประชาชนนะครับกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความรู้สึกว่าคือเบื่อกับการเมืองแล้วใช่ไหมฉะนั้นรัฐบาลอยู่นานๆหน่อยจะได้ อะไรแก้ปัญหาต่างๆไปได้ นะฮะแล้วก็สามก็คืออำนาจ ทหารหรืออำนาจที่อยู่ข้างหลังทั้งหลาย นะครับเมื่อรัฐบาลมองอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลก็คิดว่าไม่มีใครล้มได้หรอกงั้นจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาก็ไม่สนใจแหละนะไม่ว่าจะเป็นความจำเป็นเป็นความเหมาะสมผมคิดว่าเป็นความเหมาะสมมากกว่าเรื่องความจำเป็น นะความสง่างามถามว่ารัฐบาลมีความสง่างามไหมนะครับผมว่าลึกๆเนี่ยนะท่านนายกก็ดีท่านรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้ามองถึงความสง่างามการมาเป็นรัฐบาลของท่านไม่ได้สง่างามหรอกถึงแม้ท่านจะบอกว่าท่านมาตามรัฐธรรมนูญนะก็เหมือนกับสองรัฐบาลที่ผ่านมานะท่านก็บอกว่าสองรัฐบาลที่ผ่านมาก็เป็นนอมินี นะครับของท่านทักษิณผมถามรัฐบาลนี้ไม่ใช่นอมินีของทหารเหรอ